ณดินแดนที่ทุกอย่างเป็นขนมหวานแสนอร่อย มีกระรอกน้อยลายทางชื่อชาลีผู้รักการค้นพบ วันนี้ชาลีกำลังตามหาสตรอเบอรี่นักร้องที่มีเสียงร้องเป็นเพลงป๊อปสนุกสนุก ชาลีกระโดดข้ามแม่น้ำช็อกโกแลตหนืดๆ แต่เขาทำท่าจะจมเพราะกระโดดพลาด ทันใดนั้น เมฆก้อนกลมสีขาวนุ่มนิ่มชื่อปุ๋ยเมฆก็ลอยลงมาช่วย ปุ๋ยเมฆเป็นมาร์ชแมลโล่บินได้ที่มีรอยยิ้มหวาน ปุ๋ยเมฆหัวเราะคิกคัก แล้วบอกว่าสตรอเบอรี่นักร้องซ่อนตัวอยู่หลังภูเขาลูกอมสีรุ้งที่สูงที่สุด ชาลีเกาะปุ๋ยเมฆแน่น พวกเขาบินขึ้นไปอย่างรวดเร็ว ผ่านก้อนเมฆสายไหมและลูกกวาดดวงดาว เมื่อไปถึงยอดภูเขา ชาลีก็เห็นสตรอเบอรี่ตัวจิ๋วกำลังร้องเพลงคึกคัก พร้อมกับปล่อยโน้ตดนตรีเป็นประกาย ชาลีกับปุ๋ยเมฆเต้นรำไปรอบๆ ด้วยความสุขและแบ่งปันความหวานในดินแดนมหัศจรรย์นี้ มันเป็นวันที่แสนวิเศษเลย